คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการวางผ้านะคะ วางผ้าที่มีลาย ที่มีลายแบบนี้ทำยังไงให้ ลายตรงกันนะคะ วิธีของช่างซ่อมผ้านะคะ จะจะดูง่ายๆเลยก็คือ เราจะ เล็งนะคะ เล็งตรงชิ้น ตรงชิ้นที่เป็นชายค่ะ เป็นชาย เป็นชายเนี่ย ถ้าเราต้องการให้ลายตรงนะคะ เราจะต้องทำชายเนี่ย เราจะวางจากเส้นตรงไหนนะคะ ชิ้นอื่นๆก็จะต้องวางจากเส้นนี้เหมือนกันนะคะ เนี่ย แล้วส่วนอื่นเนี่ยเราจะไม่ต้องไปคำนวณไปคำนึงถึงเลยว่า เราจะ ทำยังไงให้มันตรงนะคะ ถ้าเส้นแรกตรงเส้นอื่นๆก็ต้องตรงนะคะ ก็ ตัวนี้ก็เป็นผ้าลาย อ่า เนี่ยรีดกาวนะคะ ข้างล่างเราก็จะไม่เห็น เราก็เปิดดูนะคะ เปิดดูด้านข้างเนี่ย มันจะเห็นเป็นเงาๆนะคะ เปิดดู เปิดดูชิ้นบนแล้วก็เปิดดูชิ้นล่างนะคะ ให้มันแบบ ใกล้เคียงกันที่สุดนะคะ แล้วเราก็ เล็งแพทเทิร์นเราว่าเราจะให้เริ่ม จากเส้นไหนที่ ที่จะเป็นแนวแนวล่างอะนะ เนี่ย เริ่มดูจากตรงชายนะคะ จะไม่ดูส่วนอื่น จะไม่ดูไหล่ จะไม่ดูอะไรนะ เริ่มดูจากตรงชาย พอเรากัดแบบนี้แล้วนะ เราก็ตัด ตัดให้เผื่อเย็บพอดี ไม่ต้องเผื่อใหญ่มาก เพราะว่าถ้าเผื่อใหญ่มาก มันจะทำให้ผ้าเนี่ย ล้างแล้วก็ไม่สวยนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น เป็นลูกค้าใหม่ตะเข็บข้าง ควรจะเผื่อไว้เยอะๆหน่อยเผื่อ ลูกค้าเนี่ย แก้ออกนะคะ แก้ออกแก้เข้า พออันนี้เราได้หนึ่งชิ้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรากิ้งเนาะ เดี๋ยวเรากิ้งรอบ แล้วชิ้นอื่นนะคะ ชิ้นอื่น ชิ้นอื่นตัวนี้เป็นเส้นคัดนะคะ แล้วก็ เอาแพทเทิร์นมานะคะ แพทเทิร์นมา ทีนี้ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ตรงชายเนี่ย มันจะเป็นเส้น เส้นบนเส้นเหลืองนี้ใช่ไหม เราก็วาง ตัวนี้ วางตัวนี้นะ ให้ชายเนี่ย อยู่บนเส้นเหลืองเหมือนอันเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำให้มันง่ายนะคะ ทำให้มันง่าย อย่าไปทำให้มันยาก ถ้าทำให้มันยากแล้วมันจะ ยุ่งยากเรานะ ถ้าทำง่ายเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามักง่ายนะคะ ทำให้ง่าย ต้องเข้าใจด้วยนะ ถ้ามักง่ายก็คือไม่ต้องกัดไม่ต้องอะไรนะ วางวางเลยนะ เนี่ย พอเราเสร็จแล้วนะคะ เราจะยกดูนะคะ เส้นนี้กับเส้นนี้
โรงพยาบาลแล้ว
แล้วก่อนที่เราจะตัดเจียนรอบนะคะ เราจะจับ ชิ้นหลังหรือชิ้นหน้าที่เราตัดก่อนเนี่ย มาลองวางดูนะคะว่า
จะหายแล้ว
ชายเนี่ย ที่เราเผื่อชายวางตรงเส้นเหลืองเนี่ย แล้วตรงเส้นอื่นเนี่ยเขาตรงกันหรือเปล่านะคะ ก็เป็นวิธีการเช็คแบบนี้ ในสไตล์ของช่างซ่อมผ้านะคะ การวางผ้าที่มีลาย งานตัวนี้จะมีชิ้นตัดต่อที่เอวนะคะ แต่เป็นอีกสีหนึ่งยังไม่ได้หาผ้าเลย
ลูก
ยังไม่รู้ว่าจะใช้ผ้าอะไรนะ ลูกค้าบอกว่าให้ใช้ผ้า หนึ่งสีในนี้แหละ อาจจะเป็นสีเขียวแก่หรืออะไรเงี้ย
ป้าลืมเอาโทรศัพท์
เราก็ยังไม่กิ้งนะคะ เราก็
ช่วยโทรให้ป้าหน่อยได้ไหม
นี่ไว้ก่อนให้ทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ
คุณพีท
เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อต่อ ต่อทวิต อ่ะตัวนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ เป็นชิ้นหน้า
อยากให้พูดชื่อคุณ
ตรงเส้นคัดเนี่ยเขาอาจจะไม่ตรงกันนะ แต่มันก็ นิดหน่อยอ่ะ เพราะว่าเราตั้งใจให้ตรงแล้วเขาก็จะมีการเหลื่อมล้ำนิดหน่อย เราก็วางแพทเทิร์นนะคะ ตรงเส้น เหนือเส้นเหลืองเหมือนเดิม เหนือเส้นเหลืองเหมือนเดิม
ทำไมไม่มีคนจะมาส่งฉันสักที ว่าไงลูก กลัวว่าแกจะกลับมานี่แหละ แล้วตำแหน่งเจ้าของ
เป็นคอวีนะคะ ตัวนี้เป็นคอวีแขนตุ๊กตา
ต้องตกเป็นของลูกชายฉันเพียงคนเดียว
แบบแบบจะเป็นตัวนี้นะคะ แบบจะเป็นตัวนี้ แบบจะเป็นตัวนี้นะคะ แต่ลูกค้าเขาจะเอาแขนตุ๊กตากับ คอเป็นคอวี แต่ตัดต่อตรงเนี้ยให้เป็นสีเข้ม ตรงนี้เป็นทวิตนะคะ
คุณเดือนเขามาทำอะไรแกไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาบวชไปแล้วลูก ไม่ต้องกลัวนะลูกนะไม่เลี้ยงวัวนะ ถ้าอย่างนั้น ฉันโทรหาสานะคะ
ถ้าเพื่อนๆทำแบบที่วิธีที่เราบอกเนี่ยนะ การผิดพลาดของการตะเอ่อเส้นที่ไม่ไม่ตรงกันเนี่ยจะมีน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะถูกล็อกจากตรงชายอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นผ้าถุงก็เหมือนกันนะ เราจะดูจากตรงชาย เส้นชายเป็นเกณฑ์เลยนะ แล้วพออีกชิ้นหนึ่งเราก็วางเหมือนกันอย่างเงี้ยระดับเดียวกันอย่างเงี้ยยังไงลายก็ต้องตรงนะคะ เหมือนกางเกงตัวนี้นะคะ ตอนวางเราก็วางเนี่ยเล็งจากตรงนี้นะคะ เนี่ยเวลาเย็บมันก็ตรงนะคะ เนี่ยตะเข็บข้างนะเนี่ย อันนี้เราไม่ได้กัด เวลาเย็บเรากัดลายนิดหน่อยเองนะคะ เนี่ยเนี่ยอันนี้ขาในก็ใช้ได้เนาะ ถ้าประมาณนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคะ